สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyle by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเดินตลาดเขียวชุมชน ตลาดนัดชุมชนจังหวัดสุรินทร์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ทุกๆวันเสาร์นะคะ ก็มี ตลาด อาหาร มีทั้งอาหารทะเล ปลาทะเล ปลาทับทิมนะคะผักป่าผักพื้นบ้านมากมายนะคะ ผักปลอดสารข้าวออร์แกนิกนะ ผักออร์แกนิกข้าวปลอดสาร อาหารอร่อยนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศฝั่งนู้นกันนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นมุมของป่า แล้วก็ปลาธรรมชาตินะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูว่ามีตัวปลาอะไรมาบ้าง โอ้ เกือบมาไม่ทันละมั้งวันนี้น่ะ อันนี้ปลาอะไร
ขอ
ปลาชะโด ได้ตัวเดียวเหรอวันนี้
มันไม่มีของ
ไม่ได้ของเลยเนาะ ได้น้อยนะคะทุกคนปลา ของป่าธรรมชาติ
ใส่มือให้ก่อนสิ้นเดือนนี้ก็ปลด
เขาไม่ขายไม่ได้ใส่แล้วเนาะ
ใส่ไม่ได้เขา
มาน้ำน้ำกระไรอีกตามอีก ดูนะคะทุกคน นี่บรรยากาศตลาดนะคะโอ้ทำไมคนคึกคักมากนะคะทุกคน คนคึกคักมาก
มาครับผม ไม่ได้ตั้งใจ
แก้วมังกร โลเท่าไหร่กันนี่
โลละยี่สิบบาท
พี่บอกว่ามันไม่ถูกไปรับมันแค่นี้ไปรับให้พี่
ต้องกันได้เดี๋ยวไปรับเด้อ
คือแก้วมังกรนะคะทุกคนสามโลห้าสิบบาท
อ่าพี่ช่างนี้ครบสามโล นี่ถุงละสามโล บอกมา
โลยี่สิบสามโลห้าสิบ
แถมไปแถมไป
แถมค่ะ
คือแก้วมังกรค่ะทุกคน
ใหญ่เลยนะ
สามโลห้าสิบบาทลูกเอง
ได้เลย
สงสัยของสวนตัวเองมั้ง
อันนี้สามโล
ทุกคน ที่บรรยากาศตลาดนะคะ แก้วมังกรถูกมากค่ะทุกคนสามกิโลห้าสิบบาท นี่ก็จะเป็นปลาอาหารทะเลนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้ค่ะทุกคนคนคึกคักนะคะเข้าเราปกติวันนี้เขาก็มารุมแก้วมังกร โลละยี่สิบบาทนะคะ
อาจารย์โลได้เยอะไหม
ข้างหน้าปลาหมึกข้างหลังผลไม้แก้วมังกรนะคะทุกคน เนี่ยหลากหลายเลยนะคะ สวยนะทุกคนอันนี้ก็คือบรรยากาศตลาดนะคะ วันนี้แอดมินพูดผิดพูดถูกนะทุกคนเขาเป็นไง นะคะไม่มีสมาธิแล้ว ขนมนะ ขนมสวย ปลา ขาวปลาซิ่วด้วยจ้า <laughs> มาดูค่ะ นี่นะคะทุกคนนี่ ผักนะคะ ป้าตอนเข้าตลาดนัดยังไม่เปิดเหรอ
เปิดไอ้ไปเปิดสำรองดู ข้างวัดปทุมเมฆ
อืม
วันนี้นะ
อืมตอนนี้วันแรกเหรออ๋อ
ห้าสิบค่ะเจ๊
นี่ปลา
ไหนดีจ้าถามได้ได้
อันนี้ร้านปลาร้านผักออร์แกนิกนะคะนี่ ผักสุขภาพนะคะทุกคน ผักปลอดสารร้านอยู่ตรงนี้นะคะ ผักออร์แกนิกนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีวันเสาร์ค่ะลูก ปลอดสารนั้นน้ำพริกแม่บุญมาอยู่ตรงนั้น น้ำพริก
ไม่จ้า จ้า
ไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะทุกคนเราเดินต่อไป ฝั่งนี้กันนะคะ นี่ก็จะเป็นปลา เอ้ย
ปลาไม่จ้าปลา วันนี้ได้ปลาน้อยจ้า
<laughs> ปลากบปลาหมกปลานะทุกคนมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ชี
โหนน้ำตาลมีนะคะเลยจ้า
ตามไหมครับน้ำตาลตะโนดน้ำตาลมะพร้าว
หกร้อยยี่สิบบาท
อันนี้มาเก้าสิบบาทนะคะขอบคุณค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหรอยาย
เนี่ย ยังไงหมูไม่ด้วย
ขนมเหรอแม่
ค่ะขนมโบราณนะคะขอแบบโบราณ
ในนี้ตัวละสิบบาท
บอก
นะคะใส่มะพร้าวอ่อนยี่สิบบาทจ้ะ
กี่อันยี่สิบหรอ
จ้า
กี่อันนะแม่
อันละห้าบาท
ห้าบาทอย่างไงนะคะ
ใส่ลูกละ
โอเค
เอาอันนั้น
ครับ
กินโจหมูแดดเดียว
เออ มาท่ามกลางแสงแดดนะท่านไหนล่ะไหนนี่ของ
ซื้ออะไรคุณน้อย
ใส่ผู้ใหญ่เลยนะ
อ๋อค่ะ
ผมมา
โอ้วันนี้มีปลาส้มเหรอ
จับ
นี่นะคะชินโจ
ทอด
มันทอดแล้ว
หมูแดดเดียว
อ๋อสั่งทอด
น้ำมันมันเสียเร็ว
สั่งทอดเหรอคะ
ปลาต้มมันทอดแล้วน้ำมันมันเสียเร็ว
เอาเป็นอะไรนะเก้าสิบใช่ไหม
ครับเก้าสิบว่า
อะไรนะ
ได้ที่คนละบอก
ทอดแค่สองคนอะไรน้ำมัน
ได้ใส่พริกใส่นี่
น้ำมัน
ปลาส้มจะทอดยากนี่
น้ำมันไก่ทอดได้แค่
ชินโจหมูแดดเดียวอยู่ตรงนี้นะคะ
ใส่ถุงใหญ่ไปด้วย นี่
มือนั้นเขาไปโพสต์ตรงนี้เป็นคนสวยๆนะ
ชินโจ อืม
พี่
จ้ะ
มือนั้นไม่สวยเนาะเขาจะ
โอ้วันนี้คนคึกคักเลยนะคะทุกคนฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะไม่เดินเพราะว่าแอดมินพูดผิดพูดถูกแล้ว
ต้องมานี่
แอดมินก็คงจะ
เพราะว่าเป็น
ถือโอกาสกลับกลับเร็วหน่อยจะไปทานข้าวทานยาก่อนนะคะค่อยมาใหม่ นะคะนี่คือบรรยากาศตลาดนะคะ ตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะ นี่นะคะ ก็ขายกับข้าว มากมายเลยนะทุกคน
อย่างนี้เลย
อย่างนี้นะคะ
นะเขาบอกว่า ขายได้ยี่สิบ
ผึ้งก็ยังมีให้กินอยู่นะคะทุกคน ถึงว่าดอกไม้จะหมด ลงเรื่อยๆนะคะก็ยังมีผึ้งอยู่นะคะ น่าคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สุขภาพชุดรวมนึ่งของคุณปุ๊นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน มีน้ำฟักทองน้ำเต้าหู้น้ำขิงสองกระปุกห้าสิบกระปุกละสามสิบมีเครื่อง ของอาหารชีวภาพด้วยนะคะ
ผู้บริหารนะ
เป็น น้ำเต้าหู้นะคะ
เอาข้าวนะคะ ได้
อะไรคิดกลับเลยอ่ะ จะไม่เดินแล้วจะกลับแล้วแหละเพราะว่ามันสมองไม่สั่งงาน
อืม
สมองบ่สั่งงาน นะคะทุกคนวันนี้ก็เก็บบรรยากาศนะคะทุกคนทุกท่านได้ชมกันตลาดเขียวชุมชนนะคะเมืองสุรินทร์นะคะให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้ ก็ หวังยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจ บางไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
บาท บาทที่นี่ นี่ก็ถูกว่า สามสิบครับ